บัดนี้เป็นครั้งที่50บาทตรงกับวันที่6มกราคม2 5 6พข้ารเจ้าพิชยาพรทัศนประพันธ์ขอเป็นวาจาสารยาพุทธมุนหถวเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและเป็นอาจารยบูชาแด่องค์พระควัมภีต์เถระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จโดนหลวงปู่บุญเดช หลวงปู่สิดาตลอดทางครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิช,ชาจินดาบณีคอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานุนโมธนาในการสวดสดาของขับเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนาใจครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดมบรรดาให้จิตขาพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสายามคนต่อไป เวสวดชุมลุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุวตาคัจฉันตุเทวตาสัทธมรมุมรีราชาสัสนันตุสักขโมคะทางสักเเคกามีจารุเปเเคริสิกขาลาตาเตจันตาริเคเวมาเนทีเปละเถจะคาเมตโรนาคาหะเนเคหะวจุมาหิตเคเตปุมาใจยันตุเทวาชาลชาลวิสเมยักขะคันทับพนาคาตินทันตาสันตเกยังมุรีวาจานังสาทโวเมสุนันตุธรรมมาสวนาคาโรยยมุธันตาธรรมมาสวนาคาโรยยมุธันตาธรรมมาสวนาคาโรยยมุธันตา บทสวดน,น,า,นมา,า,า,ามการสิทิกฐานนามโมตัสสะปกติโหราตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะปกติโหราตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะปกติโหราตโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยะกถานาทิเมสานังันยังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมโหนตุสัพพทานาทิเมสานังันยังธรรมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติ เมหนตูสัพพทานะทีเมสานังอัญยังสังคมเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัฒเญนะสดทีเมหนตูสัพพทาบทส่วนมหาการุณิโกนาโถติอาจิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัตายะสัพพาปานีนังเปริณตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจจวัฒเญนะมาหนตูสัพภุปตวะมหาการุณิโกนาโถอิตายะสัพพาปานีนังเปริณตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตัง เอเตนะสัจจวัจเชนะมาหัวตุสัพพุปถวามากาลุนิโกนะโถสุขายะสัพพาปานีนาะเปรตวาปารมีสัพพาสัมปัตโตสัมโพธิมุตตงังเอเตนะสัจจวัจเชนะมาหัวตุสัพพุปถวามาเปิดสนมหาสมัยสุเอวามีสุตังเอกังสมัยยังปะกวาสักเกสุวิหาราติกัดปิตและวัตถุสมิงมหาวันิมาตาภิกุสัคเณนะสัตติงปัจจมาตหิตภิกุสัตตหิสัพเพเหวารหานเตหิทาสหิจาโลกาธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันิปติตาโขนติภะขวันตังทัสนายาปิโกสังจจะอารภุจดุลนะสุธวาสกายิกานังเทวานังเอตากะโหสิอายังโขภะขวาสเกสุวิหารติกกปิและวัชุสหมิงมหายอวันมหาตาปิโกสักเคนะสาถิงปัจจมาเตหิปิโกสเตหิสะเพเหวลหันเตหิทัสหิจารุกะทัตุหิเทวตาเยปุเยนะสันิปติตาโขนติภะขวันตังทัสนายาปิโกสังจจะ ยานุนะมยามปิเยนะภาควาเตนุปัสกามยามาอุปัสการเมตวะภะควันโตสัมเจเกณปเจกะกระถาเผยยามาติอัระคบตาเทวตาเสยยถาปินะมะประวาปุริโสสมาจิตมวะภาหังสปาราสัยภาษาดิตมวะภาหังสมวิเชยยะเอวามีวะสุทวาเสสุเอเทเวสุอันตรายหิตาภะควันโตขุตุปาตุระหังสุอัฏะคบตาเทวตาภะควันตัง อาพิวัตทตวะเ,วเอกาันตังอาถักสูเอกามันตัทตงทิตาโคเอกาเทวตาภกวันโตสันเกมคาจึงอาพาสิป่าสัม,มายก <Okay, okay. S 1> ปวนาสมิเทวะกายาสมาคตา okay, okay. อะคาตมหะอิมังธรรมะสัมายังทัก,กิตายเยวะปริชัดอปริอเปิ อาปารายชิตาสังคันเตะตะขัวปราเทวตาภักวันโตัวสังเกมังคาถาภาสิตตัตลับพิฆวสมาธาหังสุปจิตตังคตโนอุชุกามกังสุสาราชิวะนิธานิค้าเหตวาอินทะลยานิละขันติปฏิตาติอตะขัวปลาเทวตาภักวันโตสังเกมังคาถาภาสิต เฉตวาขีรา่รังเฉตวะปริคายไทยขี่รังโอหันจามะเมชาเตาจารันติสุทธาวิมาลาจักขุตัมาตาสุทันตาสุสูนาคาเจตาขัอปราออรเทวตาภะคัโตสังเกมมคาถาอภาสิเยเกจิภูธังสรณนาคตาเสนเตคามิสันติอภยผูมิงบหายามนุสสังเทหงทังเทวะกายังปิปุเรสันติเตทะโคภะควาภิขุมวันเตสีเยผูเยนะภิกเวทาสาสุโลกาธาตุสุ เทวตาสานิปฏิทตาขนติตถาคตังทัสนายาปิกุสังกจัตเยปิเตปิกเวยเหสุวตีตามหาธนานฐานโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภาควันตาในตับปะมาเยวะเทวตาสานิปฏิทตาเหสุสยญาธาปิไม่ห่างเอตาลิเยปิเตปิกเวภาวิสันเตยนาคะตะมหาธนานฐานโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปีพระวันตาในแต่ประมาเยวาเทวาตาสานิปเตหิตาภาวิสันติเสยยถาปีไมหะเอตาระหีอาจิกิสามีพิกเวเทวกายานังนามานิจิตตายิสามาิพิกเวเทวกายานังนามานิเทเสสามีพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาราสาตุกังมาราสิกโรธาสุภาษิสามิติเอวังพันเตจิโคเตปิกุภพระวันโตปจจะสองสูงพระภัยแตทวุจะ สีโลกามนุแกสามิยะทะภุมมาตาทัสตาเยสิตายกิริคามภะลังวิหิตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสันลีนาโรมาหังสัพพิสัพพุโนโอทาตมมนาสาสุธาเวปัสันนัมนาวิระปิญโยปัจจัสตเยตะวะวันีกปิดละวัทเวตาตัวมณเจีสาธาสาวเกศาสนิละเตเทวกายาปิกันตาเตวิชานาธาปิขโวเตจัตตปะมะกะดุงสุตวัพุทธศาสนาเตสัมปาตุระหูยานามนุสสานาทาสานาปเปเกตตา มัทตาคุุงสหัสสังอธัสสันตาลิงสตังเอเกสหัสานังอ่ามนุสสานังมัทตาสุงอาเปเกนันตะมัทตาคุุงทิสาสภะพุทธาหุตัจัสักพังปิญญายาวะวักกิจวานาจักคุมาตัตรงพันตยิสัทธาสัตตากเกศสเนเตลาเตเทวากายาปิกันตาเตวีชานาทาปิโกเยโวหังกิตตายิสามิกิไลอนุปบประสบสัตตาสัสาวยาขาปุมมาาปิละวัทวายจิมันโตชุติมันโตวนาวันโต ยาสาซิโนโมทามานาปิกามุพิกุนังสมิติงวะนัสาสหัสาเหมาวะตายะขานานาตะวานิโนอิทิมันโตสุจิมันโตวานาวันโตยาสาซิโนโมทามานาปิกามุพิกุนังสมิติงวะนัสาตากิลาเตสาสายะขานานาตะวานิโนนามะอิทิมันโตชุดจิมันโตวานาวันโตยาสาซิโนโมทามานาปิกามุพิกุนังสมิติงวะนัอิเตเตโซราสาสหัสายะขานานาตะวานิโน อิทิมันโตชุดจิมันโตวันนาวันโตยาชาจิโนโมทา마นะอภิกกมุปิกนังสมิติงว่านางเวสานิตาปัจจสตายาขะนะนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุดจิมันโตวันนาวันโตยาซาซิโนโมทา마นะอภิกรมุปิกนางสมิติงว่านางกลุ่มพิโรราชาไกโกเวปูรละสานิเวสนางพินโยนางสตาสังยาข่ะนางปิยรุปปาสติกุมพิโรราชาไกโกสุปะคาสมิติงว่านางปุริมาติสาจัติสังราชาทตาลัตโถ ภาษาสติคันธพนาจิพติมพัาชายาสัสีสุปุตตปิตาสภาโวอินหามานามหัพพราจิมันโตชุติมันโตนาวันโตยาสัสีโนโมธรรมานาปิกกรรมฟิหุนังสมิติงหุนังทักินาจติสังราชาวิดุลโหดภาษาสติกุมพันนักุมพันธนานิพติมพัาชายาสัสีสุปุตตปิตาสภาโวอินหามานามหัพพรา อิจิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสีโนโมทามานาปิกามุงปิโคนังสมิติงวะนังปัจชิมะจัติสังราชาวิลุปะโคภาษาสตินาคานาธิปติมหาราชยะสัสีโสปุตตาปิตาสภวะอูอินทามานามหาภรายจิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสีโนโมทามานาอภิกามุงปิโคนังสมาติงวะนังอุตารจัติสังราชากุวิโรตประสาสติยาขานาธิปติมหาราชยะสัสีโสปุตตาปิตาสภาวะ อินหามานามหาพราติจิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสสีโนโมุหามานาอภิกรรมุงชิโกนังสมิติงวะนัปุริมาติสังทัตตาลโทรักกินเนนาวิรุทธโกปัจชิเมนาวิรุปโกกุเบโรตลังทิสังจัตตาโลเตมหาชาสมันตาจตุโรทิสาแันทารามานาถังสุวะเนกปีละวัทเวเตสามายาวิโนทาสาอาโควัจานิกาสทามายา กเตนทุเวเตนทุวิปูจาวิปูโตสหจันทาโนกามาเศโฉจะกินนุมันดุนิมันทูจะปนาโทปะมัโถมัโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจินตัสโนจะคันทโพนณโรสลาชะชโลสโพอาคูปัจัติโคเจวะตินพะโรสุริยยวัชสะเอเตจันเยจจราชาโนคันทภาสหะ ราดูติโมธามานาปิการมุพิกุลังสมีติงวะนังอัาคุณาภาษานาคาเวสาลาสหาตัชกะกรรมะกัมภราสตลาคุปายาคาสหายาติพิยามุนาทตาลาธา จะอาคูนาคายะสัจิโนเอราวันนมหาโนโกสปะคาสัมมิติงวะนังเอนาคาราเซสาสหรันติจิพาทิชาปะกิวิสุทธาจักภูเวหายะสาติวะนัมัชปัตตาจิตตาสุปันนายติเตสาละมังอภยันตทานาคาราชนะมาสิสุปันนาโตเขมละกัสิพุทโธสัจหาหิวาจาหิอุปะวะหันยันตานาคาสุปันนาสถานนามังการสุปุทังจิตาวะจีระหะเหนะสมุทห์ฐาสุราสิตาภาตาโลวาสาวะเตติธิมันโตยะสัสิโน กาลกันชามาพิสมาสุราทาลเวทาสาเว,าเวปัจจิตติสุจิตติจักปะหาราโทนปจีสหสันตจะผลิปุตตานางังสเพเวโรจนามากาสันนายิตวะ mm hmm. พระลิงเสนางลาหุพัทามุปาขมูลสมโยธานิพันธันเตพิขุนงังสมมตติงหัวนาง mm hmm. อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตถา,าขมุงวรุณาวรุณาเทวาสมโมใจยะสาาสสสะ เมตตากรุณาไกกะภูเทวายาสสิโนเทศเดธัสถากายาสเพนานตวันนิโนอิทิวันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทาวานาปิกังปมภิกนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสารีจ่าสมาจะทุเวยมาจะนสุปนิสาเทวะจันทนมากูปุรกิตาสุเดสสุปนิสาเทวาสุริยมากูปุรกิตานาคาตยานิปุรกิตาวะอากุมันทมลากา วาสุนัวาสาวเสโหจโกปคาบุรินาโททัสเสตทัสธากายาสเพนานาตวานิโนปิธิมันโตชุดจิมันโตวันนาวันโตยาสัสีโลโมทามานาอภิกามุงปิโคนังสมิตติมวะนังอาทะคูลสักูเทวาสาลามาคิสิขาริวารีนทกาจโรชาจอมมาอุปพาณิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจัตตุตาจัณเนชกาสุริยารุจิระอาคูอาคูวาสาวะเนสินุทัสเสติทัสธากายาสเพนานาตวานิโน ปิธิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยาสัสสินโมธามานาภิกามุภิกขะนัยสมิติงวะนังสมานามหาสมานามนุสสามนุสุตตมายิทาปทุสิกาคุมาอาคุมโนปทุสิกาทาคูหะโยเทวายจโรหิตวาสิโนปะรคามหาปะรคาอาคูเทวายาสัสสินุทัศเศเตทะสัทธากายาสัพเพนานตะวานิโนอิจิมันโตชุติมันโตวันนาวันโต ยาสัสินโมธามานาปิกามุปิโคนางสัมมิติงวะนางสุกรุมมหาอาภูอรุณาอาภูเวคะนักษาสหะอทาตะไครหาปามโมกขาอาภูเทวาวิจักขนาสัมมามัตตามหาลักชามิสกาจาย,ยาเสสินโนทานายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติพระเศรตฐาสถากายาสพเนนะตะวันนี้หนยทีมันโตชุติมันโตวันาวันโตยสัตสินโมธามานา อภิกรรมภิคุณังสมิงจิงวะนางเขมียตุสตาย,ยามากาทากาจาย,ยาสาัสสินสัพพิตาการามาเสราโชติมานาจัสวานิมานาลัตินวาคุอาทาคูปลามิมิตาทัสเตรษฐาสถา,ากายาสัพพินานาตมวณนนิโดยทีมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยาสาัสสินุปวธามานาภิกรรมภิคุณังสมิงจิงวะนาง สันเทเตเทวานิกายาสัพเพนานาตะวานิโลนามันเยวะคาชุงเยจันเยสติสาสหาปะปาวุทาชาติมะขีลังโอคาตินนามนาสมองทาเขโมคาตลาลังนาคังจันทวาสีตจติตังสุภม,มาปรามาโตจะปุตไตะิทิมาโตสหัสานากุม,มาโรติโสจะศุภะคาสพพมาิติงวะนัมสหัสสะพุมะโรกานังมหาพุมาพิธิตติป,ปุปปะปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเสทาอิสราอาคุปเจเกวะสาว,าสวาติโน เตสันจามาชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจจัพเพปิกันเตสุนเคเทเวสภามาเกมาลาเสนาอภิกันปิสักันทาสัมปทิยังเอธะกันหาทัพพันททาลาเคนาพันธามาตุโวสมันตาปริวาเดธามาโวบูจิทาโกจีนังตัฏะอิต Jamie, jam ah ิตัทฐามหาเสนาวกันหาเสนาเปสายิปานิดาตระมาหัตจัสรังกัตวานาเพระวังยะถาปวุสโกมีโคทะนยันโตสวิจุโกตัฏฐโส ปัจจุทธาวติสังกูทวใสยังวเสตันจะสัพพังบิญญาญาวะวะกิตวานะจะคุมมาตมตาัวมันตยิสาทาส,า,สาวะเกสาสนิระเตปาลาเสนาพิกันตาเตวิชานาถาพิกโวเ <c oughs> ตจาต่ะะาตปามกะตงจตวาพุทธศาสาสนังวีตาลาเคหิปกามุเนสังลมมัมปีชยงสเพ วิชิตาสักขามาพยาติตายาสัสจิโนโมทันติสหกุเตหิสาวกัสเตชเนสุตาติบทสดจุลลาชายาปารกอนะโมเมพุทธาเตชะสาระจนลาตยะธรรมิกาเตชะปสิทธิปรสิเทวานาริยาปะละเมสุลาสิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักกาสมุทาภูตุงคังคาจะสะพัมมาชัยยะปสิทธิจพวันตุเตชัยยะชัยยะธารณีธารณีอุทาทีอุทาทีนาทีนาที ชัยยะชัยยคนะคนละตนนาลีายนิลาใสเสนามารุราชปุลนาราชีชัยยะชัยยะคำพีและสมพีนาเกณทานาคีปีสาจปูตการีชัยยะชัยยะธนมีตาลงคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทานามุขชาชัยยชัยยะรนนามุคขายาตาสาตาชัยยะชัยยะจำปาธินาคะกุลละคันทกะชัยยะชัยยะคันจะคนนตุรงสุการาพุชฌีหาปยาคาทิปา ชัยยะชัยยะบุญนาโมขายาตาชิตาชิตาเสนาดีปุญณาสุทีนาลเดีชัยยะชัยยะสุระขาสุขขาชีวิตชัยยะชัยลาธานธารณีตาเลสัตถาสุชัยยะชัยยะชัยยะธารณีสัตตินสัตถาชัยยะชัยยะบังกลาลัญยาผวะเกชัยยะชัยยะบุญนายาเกชัยยะชัยยะลักเสวุฒิสุระผูชาเตชา ชัยยชัยยะพรมเมนะทักนาชัยยะชัยยะราชาธิราชใจชัยยะชัยยะปัทวีสัพังชัยยะชัยยะรหันตาปัจเจกพุถะสาวังชัยยะชัยยะมหงเฮสโรฮโรอาดินเทวาชัยยะชัยยะสุพมะชัยยะพมมาสุราโขชัยยะชัยยะนาโควิลุทโกวิลุปะโคจันทิมาลิวิอินโทจัเวนาเตโยจักูเวโลสวรุโนปิจักกิวายโยจักปะชุนโน กุมารโอทัตาลตะ,ะโกะทาราสะมหาเทวาสิจิตาปสาวาอาทยโยอิสินโนสามกาสัพพาชยารามภะวันตุเตชยาชวยชยาธรรมโมจ,สจะสังโฆจัทถะสปาโดจรชยากังเอเตนะชยาเตชเตชนะชยาโสธิพวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะหนตุเตชยามังคลังชโยปิพุทธศาสตรีมาตัวยังมาลสัจปาปิมาโตปราชโยปุโคสยามโพธิมันเทปะโมทิตาชยตาธัมมาคณะมหิสิโลชโยปิพุทธศาสตรีมาตัวยังมาละสัจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปะโมทิตาชยตาทาอินทาคณะมหิสิโลชโยปิพุทธศาสตรีมาตัวยังมาลสัจปาปิมาโตปราชโย โคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยาตถาเทวคณาเมเหสินโนชยโยปิพุทธศาสตรีเดมาตวายังมาลัสนจปาปิมาโตปาชยโยนโควสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยาตถาสุปันนาคณาเมเหสิโนชยโยปิพุทธศาสตรีเดมาตวตยังมาลัสนจะปาปิมาโตปาชยโยนโควสยามโพธิมันเทปโมธิตาชยาตถานาคาคณามมเหสิโน ยโยปีพุทธศตสิริมาโตยังมาราะสัจปาปีมาตกปราชโยโคสยามพธิมันเถาะมูติตาชายาตถาัสะพามมาคณาเมสีโนชยันโตโพธิยามูเรังยานางนาัน,านทิวัฒโนเ,เอวังตะวังวิชยโยหกหิชายาสูตรชายามังคะเลอปปาปาจิตตะปาลังเกเสเสปฐวิปคคะเลเพิเสเกสพพุธาน,าน,านัง อาขาปะตโตปะโมท้ติสุนักขันตังสุมังคะลังสุปปาาตังสุสุิตังสุขโนสุโมตโตจัสุยทิถะพมาจาริสุปปัทคินังกายกรรมังวจักกรมังปัทคินงปัทคินังมโนกรรมังปณิถิเตปัทคินาปัทคินานิกตวานาระพันตัเถรปัทคินีเตธาราทาสุกิตาพุทธิลุนหาพุทธาสสะเนโลคาสุกิตาโหุนทาสหัสเพหิยาติพีสุนันตุพโนโยเทวาสังห์ฐานีอาทิตกาเทกายุกาสะทาหุนตูจิกิตาโหุน ขนตุสัพพทารักันตุสัพพาสตานังรักันตุชินาศาสนายาการจิตปัทนาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรธายุตตะกาเดปวัสสันตุวัสสวาสวาหกกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทาสกายาสุขังจิตตาสุขหังขันตุยะขารหังบทสวดธรรมมณิยามาสุตังเอวาเมสุตังเอเงสมายังภควาสาวัตียัง วิหารติเชตวเนตดานากะปินทิกาสัตอารามิตาลาโคภักขวะภิกขุมันเตสิภิกขโวติพาทันเตติเตภิกขุภักวันโตปัจจะรโสสงภะหอยตัทธวจาอุปทาวาภิกขเวตัถคตานะวอนุปทาวาตัถกตานะงทิตาวาสาทถาตุธรรมวาธิตตาธรรมานิยามตาสัพเพสังขานิจติตั้งกถาอโตภิสัมภูจเตภิสัมเมติอภิสัมภูจิตวา อภิสเมตวาจิกคติเทเสติปัญญาเปติปัฏเปติวิวาลติวิพาชติตานีกโรติสัเพสังฆาราเจติอุปทาวาพิคเวตถานานังอุปทาวะตถาตานังทิตาวาสาทธาตุธรรมาจิตตตาธรรมะนิยามตาสเพสสังคารุขาติตั้งตถาคตอภิสัมภูชิตวาอภิสเมตวาจิตคติเทเสติปัญญาเปติปัฏเปติ วิว mm ัลต oh. um. ิวิภาสติตานีกโรติสัพเพสังฆาทุขาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานาอุปทาวาตถาคตานาทิตาวาสาตถตุธรรมาทิตตตาธรรมานิยมมตาสัพเพธมานาตาติตังตถาคตโตภิสัมพุชติภิสมติอภิสัมพุชตวาภิสมตวะอชิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวัลติวิภาสติตานีกโรติสัพเพธมานาตติอิทามะโวจารภาควาอัตตมะนา เศริฐกบปะขวันตัวพาสีตังอ่ะพีนันทุนจีบทสวดท่าพาเทกลาลาตคาถาติดังนานาว่าคาเบยะนนาปฏิกังเขนะคะตาังบุคคลไม่ตัวไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรเราไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยา,าท้าชีตามปะกีนั้นจ่ากับปะจันจานะคะตังสิ่งปเป็นอาดิแกลาไปแล้วสิ่งเป็นนาคตก,ก็ยังไม่มา ัจจุปนจัจโย,ยดมังตับทาตัา,ตาวิปสัสสจีสัหิลงังกสกุปังตางวิถานุพโรวเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างจแจ่มแจ้งไม่ง,นงนอนเงีนคอนแคนล็ควรพอบพรูในาการเช่นนั้นไวอาเชวะจะกิจจะมาตามฟังโกชัญญามละนางสุวีความผิดยนเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พลุ่นี้นาฮินโนสังคารเตน,นะมเหสนาเนนะนานานา มาจุนาเพราะการผัาเพียนต่อมาจุราซึ่งมีศรนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปีงะโหละตาัอมอาตันติตางตังเวพะเทกาละโตติสันโตจิคเดมุนิผู้นีผู้สงบย่อมเก่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดทานทางกลางวันการาคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราจีเดียวก็น่าชมบสสวธทร,รมสังาเวคาปัดจ<ม>เวคณนะ สัพเพสังขาราเนจาสังขารคือร่างกายจิตใจดาตุปธรรมนามาทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่ที่เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขารทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจดาตุปธรรมนามาทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกชนเนีพรพะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรมานาตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงท้งที่เป็นสังขารมีใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราของเราว่าตัวว่าตนของเราอาจุวางชีวิตตั้งชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ชูวางมาลานางความตายเป็นของยัง่งยืนนะวะสัม,มัยาญมาดิจพ,พังอันเราจะพินตาเป็นแท้มาลานะปริโยสานาังมชีวิตตางชีวิตของเราความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตางเมียนียตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมาลวนางเมียนียตังความตายเป็นของเทีเ่ยงว่าตะกวนที่จะสังเวอายางกายโยจิตดังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นะอาเปตวิญญาณุขันต์ปัสจักวิญญาณฉุดชนเขาจิงเสียแล้วอาทิเสดสจิตจากนอนทับปทวิงซึ่งแผ่นดิน การิงข้ารางอิวาประดุดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี้ละถางประหย์ไม่ได้นิจาวัตตสังคาราสังขารทั้งหลายน้เที่ยงเนาะอุปทาวยาธรรมิโนมีความเกิดขที่ล้ามีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปจิตวานิโรชันติคันเกิดขทนแล้วย่อมดับไป เตสังวุปะสมโสโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามะลาเตจ่าสัธทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริสูตรจามิตเซตรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตัดเทวหังมริสานี้เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนะที่มีเอธาสังไสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจิยังกิจจิกุศลังการมาสเพหิบพาเตหิบกตังปุญญังนวันุโมทันตุสุนันตุโคนาโตเยเทวาสมิงขาเนียธิคตาธิคายุกาสัทธาหนตุสุกิตาหนตุทุกขะปัมมุจจนตุมาตาปิตาสุกิตาหนตุทุกขะปัมมุจจนตุสัพเพยาติกาสุกิตาหนตุทุกขะปัมมุจจนตุสัพเพยาติกาสุกิตาหนตุทุกขะปัมมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยยาขาสัพเพเบตาสุกิตาหนตุทุกขะปัมมุจจันตุ สัพเพยาริยุปเชยะสุปิตาหอนตุวจุขะปอมุจจนตัวสัพเพนะค่ะเตยาสุปิตาหอนตุวจุขะปอมุจจนตุสัพเพเทวาสุปิตาหอนตุวจุขะปอมุจจนตุสัพเพสามาตินังสามิชันตุบทสวดบูชาหลวงปู่ท <IL <eyes ilians> ั่วน้โมโพธิสัตตุคันติมาใหญ่ติแล้ว่าน้โมโพธิสัตตุคันติมาใหญ่ติชาควาน้โมโพธิสัตตุคันติมาใหญ่ติชาควาปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหาระวาสิมิสุเปแคเล โอทิคาเลต้าหิงตาหิงตาธรรมาทานยนาพ้อนตุปุชิตาโสเถรโลนาเตทัวิหามันเนรเถราจมาชานวกาจัพิกโกสารามิกาธารปติอุปากสกาคามาจเทสานิขมาจเอิสระสปานาพูตาสุวิตาพ้อนตุเตชลาบุชายเยปิจเตชะสัพพะวัสังสริฐจตาภะอัทวุปปาติกานิญญาณิกังธรรมวรางปสิจเตจเพหีสุจาสายกะโลนาตุสัพพยัง ธาตุจีรังชตังธรรมโมธรรมมาธาตุจักราสังโฆโหนตุสามะโควาถ่ายยาจะหิตายะาจะอามเพลักขันตุสัพธรรมโมสัพเพปิธรรมมาจาริโนโวุติงจะปะปุเนยามาัพธรรมเอริยาปะเวทิเตประสานนาโหนตัวสัพเพปีปานิโนพุทธศาสนีสามมาธารังะเวสันโตกาเลทิโวปวัสสันตุวุทิภาวยะศตานังสมีทางในตุเมธานิมาตาปิตาจะอัตรชาชังนิจังรักขนันติป<ม>ุตตการเอวงัง ทําเมนารา,าชานูปัดชัางนาขันตัวสันพธา เทวตาโยชนะคาถาทุกขับปัตตาจาริสุตขาพยาปัตตาจาริพยาโสกับปัตตาจาริโสขะขนตัวสัพเพปิปานิโนเอนตาวตาจามีจามปตังปุญญาสัพพะทางสัพเพเิวานุโมทันตุสัพพสัพปสิทธิยาทานังทัตันตุสัทธายาสีลัง락ขันตุสัพพะภาวนาปิระตาขนตุวคาฉันตุเทวตาคาตาสุมังคนคาถาขนตุสัพพังสุมังคลังลักหันตุสัพพาริวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะโสธีหนตูนิลานตระหนตูสัพพังสุมังคลังรักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสธีหนตูนิลานตระหนตูสัพพังสุมังคลังรักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะสัทธานุภาเวนะโสธีหนตูนิลานตระสัพเพพุทธาพรปัตตาปัจเจกเจียงอรหันตาและเตเชนะรักขันธามิจฉปภิสุก จับพพุทธาปลัปัตตาปัจจกนาเจียงอรหันตานาจัตเจเทนรักพันธามิสัพสุจับพพุทธาปลัปัตตาปจกนาเจียงอาหันตานาจัตเจเชนะขักพันธามิสัพสุจับเพพุทธาปลัปัตาปัจิกนาเจียงอาหันตานาจัตเจเนะรังพันธามิสัพสุจับเพรอพุทธาปลัปัตตาปจิกนาเจียงอรหันตานาจเจเชนะรังพันธามิสัพสุ สัพเพุธาประปัตาปัจเจกนเจยังันันตาณเจเจินะคักขันนาวิสปสุสัพเพพบุธาปรปัตาปัจเจกนเจยังอันตานตาจเจจเจชนะลับขนาวิสปสุสัพเพบุธาปรัปัตาปัจเจกนเจยังอันตันาณเจจเชนะลักค์พนาวิสปะสุ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัธยาพระพุทธมนนี้ข้าพเจ้าขอน้อมเก้าวทิถวัดเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาพระบรมราชชนีพันปีหลวงผู้เสด็จสุสวรรค์สวรรค์ข้าไรขอนี้ส่งของส่งนี้จงเป็นสัรพสิริมงคลข้าพเจ้าแข็งค่าปลอดภัยจากโศโลกภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหลงได้รายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาชีพ็นชอบทำความว่าไม่มีอดอยากยากจนขอ่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ข่ยขับเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมาในพระธรรมคำสอน<ม>แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำลงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู<ม>้ไดอันโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้บทประสิทธิประสานคอน้อมส่งอนุภาพแห่งหมงค,คลไปสู่วัตถุมงค,คลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายดาว รวมถึงวัตถุม,มงคลทั้งเงาปวงที่3ามสิงอมฤตได้จัดสร้างขึ้นได้เกี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพราดิธานุภาพบัจักสิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิ่ิมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกการเถิด